เรื่องราวของสาวใหญ่มหาภัยที่ชอบปลอมแปลงเอกสารเบิกจ่ายรูดปืดรูดปืดวันๆหาแต่เรื่องช้อปปิ้งซื้อของให้ครอบครัวแม้ตัวเองจะติดลบแค่ไหนก็ตามก็ยังหาทางดิ้นรนใช้จ่ายแบบไม่สนว่าจะถูกหรือผิดซึ่งก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะถูกจับได้หรือจะเล็ดรอดช่องโหว่ของกฎหมายต่อไปในภาพยนตร์เรื่อง Rosalie Goes Shopping ซื้อก่อนจ่ายที่หลัง แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศบ้านสวนหลังใหญ่หลังโตที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติในตอนนั้นจะมีเครื่องบินเล็กที่บินเหนืออยู่บ้านหลังนี้ไม่นานหญิงคนหนึ่งก็ปรากฏตัวโดยเธอมีชื่อว่าโรสเลียเธอวิ่งวนรอบบ้านเพื่อมองดูเครื่องบินเล็กอย่างอารมณ์ดีและในทุกสัปดาห์นั้นลุงไปรษณีย์ก็จะมาที่นี่พร้อมจดหมายและบิลค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งโรสเลียเธอก็ให้การต้อนรับอย่างดีมักจะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟชาให้ลุงไปรษณีย์ประจำหลังจากลุงไปรษณีย์กลับไปแล้วโรสเลียก็เริ่มเลยปิดม่านเปิดไฟสลัวสลัวตรงเข้าไปห้องนอนของตนโดยเราจะได้เห็นว่าในบ้านของเธอมันจะเต็มไปด้วยระบบเซ็นเซอร์เดินผ่านบริเวณไหนไฟก็เปิดตามไปแม้แต่อ่างล้างหน้าแค่ทำมือซ้ายขวาน้ำก็เปิดอัตโนมัติพออยู่ในห้องลำพังนั้นเธอก็เปิดตู้เสื้อผ้ามองซ้ายมองขวาก่อนแหวกเสื้อผ้าออกตรงกลางพอข้างในนั้นจะเป็นห้องแห่งความลับของเธอจากนั้นเธอก็ขึ้นไปนอนบนเตียงให้เตียงปรับระดับอัตโนมัติก่อนที่ที่วางเอกสารมันจะสไลด์มาข้างๆพร้อมอุปกรณ์ต่างๆมากมายแบบว่ามืออาชีพสุดๆในหนังสือเล่มนี้มีบัตรประชาชนของใครก็ไม่รู้เยอะแยะเธอเลือกมาหนึ่งใบก่อนจะพลิกไปอีกหน้าที่หน้านี้จะมีการซ้อมลายเซ็นไว้มากมายพอได้ลายเซ็นของเจ้าของบัตรมาปุ๊บเธอก็ไม่รอช้าจัดการเซ็นเช็คถอนเงินออกมาทั้งหมดปลอมเสียงโทรไปบอกธนาคารให้อายัดบัตรกดเงินของเจ้าของบัญชีนี้ให้เบิกถอนผ่านเช็คอย่างเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าในเมื่อเธอมีเลขบัตรและมีสมุดบัญชีเธอก็เนียนๆทำธุรกรรมแทนเจ้าของบัตรได้หลังจากปลอมเอกสารต่างๆเรียบร้อยโรซาเลียก็เริ่มแผนการแต่งเนื้อแต่งตัวฉีดน้ำหอมฟุ้งขับรถออกไปย่านชุมชนไปที่ธนาคารแห่งแรกเธอเอาเช็คที่ปลอมลายเซ็นมานั้นนำไปเบิกถอนทันทีโดยวิธีการของเธอนั้นเวลาเจ้าหน้าที่กำลังตรวจเช็คเธอจะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ร่ายยาวอารัมภบททำให้เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีสมาธิและถอนเงินให้เธอทันทีพอเธอได้เงินมาเธอก็นำเงินไปชำระบิลต่างๆและฝากเข้าบัญชีของตัวเองนิดหน่อยเก็บเงินสดไว้อีกเล็กน้อยทุกๆวันของเธอนั้นเธอจะออกไปช้อปปิ้งซื้ออาหารเข้าบ้านรอบนี้ได้ปลาตัวเบ้อเร่อปลาฉลามหรือเปล่าก็ไม่รู้ต่อด้วยไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยากได้อะไรก็หยิบหยิบหยิบระหว่างรอเจ้าหน้าที่คิดเงินนั้นเธอก็คันไม้คันมือแอบจิกน้ำหอมไปหนึ่งขวดและเธอที่ช้อปปิ้งเยอะมากๆก็ถึงขนาดว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ช่วยลากรถเข็นให้เอาของมาเก็บที่รถให้เป็นอย่างดีจากร้านหนึ่งก็ยังไม่จบตรงไปช็อปต่ออีกร้านต่อด้วยอุปกรณ์ทำครัวช็อปแบบจัดหนักจัดเต็มพอจะคิดเงินเท่านั้นแหละเธอก็จะจ่ายผ่านบัตรหรือไม่ก็เขียนเช็คแต่เจ้าของร้านก็บอกตรงๆว่าเธอเคยรับเช็คของโรซาเลียแล้วเช็คมันเด้งฉะนั้นขอรับเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นแหละพอร้านนี้ไม่รับบัตรหรือไม่รับเช็คเธอจะง้อทำไมไปร้านอื่นทันทีหลังช้อปปิ้งเรียบร้อยเธอก็เดินทางออกห่างเขตชุมชนมองเห็นเครื่องบินเล็กที่บินอยู่เหนือหัวของเธอคล้ายบินหยอกล้อกันเธอที่มองดูก็ส่งยิ้มหวานให้ ก่อนจะตรงมายังบริษัท รับจ้างฉีดพ่นยาฆ่าแมลง โดยเป็นการใช้เครื่องบินเล็กที่บินไล่ฉีดให้ farmer โรซาเลียตรงไปทักทายเจ้าของกิจการ เขามองเห็นเธอปุ๊บก็พูดขึ้นมาทันที ว่าเขาเอาให้กับเลไปเรียบร้อย พอรู้แบบนั้นก็ไม่รอช้า เธอไปหานายเรที่ว่า โดยเขาเป็นคนขับเครื่องบินเล็ก คนที่ชอบบินโฉบไปโฉบมาหยอกล้อกับเธอนั่นเอง เพราะว่าเขาเป็นสามีของเธอ พอเจอหน้าเขาปุ๊บก็เข้าไปกอดไปหอม เข้าไปนวดให้กับเขา ระหว่างที่เลกำลังเคลิ้มๆอยู่นั้น เธอก็ล้วงไปยังกระเป๋าเสื้อ เพื่อแอบเอาเช็คเงินเดือนมาจากเขานั่นเอง ตัวเขาไม่ได้ว่าอะไร มองดูภรรยาด้วยความเอ็นดูด้วยซ้ำ และก่อนจะแยกย้ายกันทุกครั้ง เธอมักจะถามเขาว่าตอนนี้ในกี่โมงแล้ว เขาที่ดูนาฬิกาไม่เป็น ก็บอกว่าตอนนี้นะ2 ทุ่ม หลังจากรับเช็คของสามีมานั้น เธอก็นำไปขึ้นเงินทันที ตกค่ำวันนั้น เธอก็เอาของต่างๆที่ช้อปปิ้งกลับบ้าน มาถึงลูกฝาแฝด2คนก็ช่วยกันจัดของยกของ เตรียมทำมื้อค่ำฝาแฝดบอกกับแม่ ว่าเช็คที่แม่จ่ายค่าเทอมไปนั้น ครูบอกว่าเช็คมันเด้ง โรซาเลียที่ได้ยิน เธอก็ดูท่าไม่ได้ตกใจอะไร บอกกับลูกว่าแม่จัดการให้ ก่อนจะขอตัวออกไปข้างนอกสักประเดี๋ยว ให้ลูกเตรียมของรอได้เลย โดยสถานที่ที่เธอมานั้น มันคือโบสถ์ดูเหมือนว่าโรซาเลียจะมาที่นี่เป็นประจำ เพราะบาทหลวงจำได้ตั้งแต่ก้าวแรก ทักก่อนเลยว่าวันนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นใหม่หรือยังไง โดยทุกครั้งที่มาที่นี่ เธอจะมาเพราะสารภาพบาปรายวัน ที่เธอทำอะไรลงไปบ้าง วันนี้สารภาพว่าเธอปลอมลายเซ็นลูกชายคนโต แอบเซ็นเช็คถอนเงินออกจากบัญชีเขา และเธอก็ขโมยน้ำหอมจากร้านสะดวกซื้อด้วย บาทหลวงที่ฟังก็สอนว่าการขโมยเนี่ยมันไม่ดี แต่ว่าเธอก็เถียง บอกว่าค่าน้ำหอม1ขวด มันก็เป็นภาษีที่เธอจ่ายในร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ วันวันหนึ่งเธอซื้อของที่นั่นมากมาย คิดซะว่าได้ gift voucher จากร้านสะดวกซื้อแล้วกัน ส่วนเรื่องเช็ค เธอปลอมลายเซ็นลูกชายคนโต เพื่อเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบให้ลูกชายคนที่5มาปรุงอาหาร เพราะว่าเขามีความใฝ่ฝันอยากเป็นเชฟ เลยต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก เตรียมตัวเพื่อเป็นเชฟในอนาคต บาทหลวงที่ฟังจบก็หมดคำจะว่าสอนไปถอนหายใจไป บอกว่าการสารภาพบาปที่ดี คือการกลับใจและปรับปรุงตัว แต่สำหรับโรซาเลีย เธอคิดว่าแค่ได้พูดออกไป แค่ได้สารภาพบาป แค่นี้ก็สบายใจแล้ว จากนั้นเธอก็มารับลูกสาวคนที่3 ลูกสาวทำงานที่โรงสี พอเห็นว่าแม่มารับช้า เธอก็บ่น ไม่พอใจที่แม่ไม่ตรงเวลา ก่อนจะถามเรื่องรถยนต์ของเธอ ว่าเมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จสักที หรือว่าแม่แอบเอาไปขายแล้ว พอได้ยินลูกตื้อหนักๆ ถามย้ำเรื่องนี้ โรซาเลียก็ยอมรับ บอกว่าเธอเอารถของลูกไปขายแล้วจริงๆ เท่านั้นแหละ ลูกสาวคนที่3ก็รับไม่ได้ วีนแตกต่อว่าแม่ไม่พอใจ บอกว่าในสักวันนะ เธอจะนำตำรวจมาจับแม่ให้ได้ พอรับลูกคนที่3เสร็จก็มารับลูกคนเล็กต่อเลย จากนั้นเราจะได้เห็นว่าลูกชายคนที่5ของเธอนั้น เขาเก่งเรื่องทำอาหารมากๆ ใส่ชุดเชฟปรุงอาหารรอทุกคนในบ้าน พอเห็นว่าอุปกรณ์ที่ซื้อมาไม่ค่อยดี เขาก็รีบบอกแม่ โรซาเลียที่เห็นอะไรพังๆนิดหน่อย เธอก็ปาทิ้ง ไม่ซ่อมซื้อใหม่อย่างเดียว พอจวนได้เวลามื้อค่ำฝาแฝดก็จัดโต๊ะรอทุกคน ในตอนนั้นลูกชายคนที่2เขาก็พาแฟนมาเปิดตัว โรซาเลียชอบถ่ายวิดีโอ เก็บภาพบรรยากาศครอบครัวเอาไว้ พอเห็นลูกชายพาแฟนมาเปิดตัวปุ๊บ ก็ถ่ายเก็บไว้ใหญ่เลย แต่ลูกสาวคนที่3ที่เห็นว่าพี่มาที่นี่ เธอก็ไม่พอใจ ที่พี่ได้รถคันใหม่ต่างจากเธอที่แม่เอารถของเธอไปขายทำให้เธอก็ไม่พอใจทวีความโกรธเข้าไปใหญ่ด่าทอพี่ชายเสียงดังไม่พอใจที่แม่ซื้อรถให้พี่ระหว่างที่ลูกสาวโกรธมากแม่ก็ตามถ่ายไม่หยุดถามว่าแล้วลูกอยากได้อะไรในวันเกิดล่ะแม่จะได้ซื้อให้แต่ลูกสาวคนที่3ที่โกรธมากเธอก็ไม่ตอบปิดประตูหนีใส่แม่แต่ไม่ถึง5วิเธอก็เปิดออกมาบอกว่าเธออยากได้คอมพิวเตอร์เหมือนเพื่อนร่วมงานของเธอที่โรงสีพวกเขามีกันทุกคนได้ยินเช่นนั้นผู้เป็นแม่ก็นิ่งไปจากนั้นมื้อค่ำก็เริ่มต้นเรที่อาบน้ำเรียบร้อยก็เดินใส่ชุดคลุมมาร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวตรงเข้ามาทักทายจุ๊บทุกคนลูกชายคนที่2แนะนำสมาชิกในบ้านให้แฟนฟังและบอกว่าเราทุกคนเรียกพ่อว่าที่รักเพราะว่าเขาเป็นที่รักของเราทุกคนพอสมาชิกครบลูกคนที่5ก็เริ่มเสิร์ฟอาหารในครอบครัวว่าที่ลูกสะใภ้ถามทันทีว่าบ้านนายทานแบบนี้ทุกวันเลยเหรอซึ่งดูเหมือนว่าจะใช่เพราะว่าพวกเขากินหรูแบบนี้ทุกวันหลังจากสวดมนต์เสร็จพวกเขาก็เริ่มทานอาหารแต่แฟนของลูกก็ยังสงสัยว่าครอบครัวนี้นับถือศาสนาอะไรโรซาเลียที่ได้ยินคำถามเธอก็บอกว่าเรานับถือคาทอลิกเล่าถึงความแตกต่างของศาสนาให้ฟังบอกว่าศาสนาที่บ้านเรานับถือนั้นเราเชื่อกันว่าหากเราได้สารภาพบาปไปแล้วแปลว่าเราไม่บาปฟังอย่างนั้นลูกสะใภ้ก็เหลือจะเชื่อจากนั้นลูกคนที่5ก็ทำหน้าที่เชฟพร้อมผู้เป็นพ่อที่ปรบมือแปะๆชื่นชมอาหารของลูกระหว่างทานลูกสะใภ้ก็ถามถึงบ้านเกิดของโรซาเลียเธอเล่าว่าเมื่อก่อนเธอเป็นคนเยอรมันเธอย้ายมาอยู่ที่อาร์คันซอเพราะว่าปิ๊งรักกับสามีคนนี้เราเจอกันตอนที่สามีรับราชการทหารพอพูดถึงวันวานปุ๊บสองสามีภรรยาก็ส่งสายตายิ้มหวานปิ๊งปิ๊งทำอย่างกับว่าจีบกันใหม่ๆโดยเรคลั่งไคล้เรื่องการบินมากนั่งฟังครอบครัวไปก็เอียงหัวมันอยู่บนเครื่องบินมองมุมกลับมองมุมพลิกอยู่นั่นแหละจากนั้นลูกชายคนที่5ก็ทยอยเสิร์ฟเมนูต่างๆที่มันดูหราหมาเห่ามากปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวเบลอต่อด้วยหัวหมูทั้งหัวจนลูกสะใภ้ก็อยากจะช็อกแถมเรก็คลั่งไคล้เครื่องบินจัดต้องกินไปเปิดเสียงเครื่องบินไปด้วยที่มันโคตรจะหนวกหูแต่เขาเดินชอบกินข้าวไปเพลินไปอะไรก็ไม่รู้ระหว่างทานอาหารอยู่นั้นชายชุดทหารก็ปรากฏตัวและนี่คือลูกชายคนโตที่รับราชการทหารพออยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานั้นพ่อแม่ก็เป็นปลื้มร่วมทานอาหารอย่างมีความสุขแถมลูกคนที่5ก็รังสรรค์แต่ละเมนูได้อย่างดีพอทานอาหารเสร็จก็ย้ายไปอีกห้องพวกเขาจะไปต่อกันที่ห้องนั่งเล่นลูกสะใภ้สังเกตเห็นว่าทำไมพวกเขาเอาแต่นั่งดูโฆษณาในทีวีพอมีโฆษณาตัวไหนโดนใจปุ๊บพวกเขาก็จะโทรไปสั่งซื้อสินค้าทันทีเธอที่ทนดูมาสักพักใหญ่ๆก็ถามแฟนออกไปว่าทำไมบ้านนายเอาแต่ดูโฆษณาอยู่นั่นแหละลูกคนที่2เลยบอกแฟนว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราถนัดที่สุดลูกสะใภ้ที่เห็นความบ้าบอคอแตกเธอก็อยากกลับบ้านไม่รู้ว่าบ้านนี้ทำอะไรกันอยู่นั่นแหละเรียกแฟนให้ไปส่งเธอเดี๋ยวนี้เลยส่วนครอบครัวนี้ก็ยังนั่งดูโฆษณากันต่อไปจนลูกชายคนโตที่เห็นโฆษณามอเตอร์ไซค์ในทีวีเขาก็อยากได้บอกว่าเขาจะเอาคันนี้เอาแบบนี้เด๊ะๆเขาจะไปถอนเงินเก็บของเขาไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ได้ยินเช่นนั้นโรซาเลียก็เรียกลูกไปคุยบอกความจริงทั้งหมดที่เธอเอาเงินของลูกชายถอนออกไปหมดแล้วอ้างว่าเธอต้องการบริหารจัดการเงินให้ลูกก่อนจะยื่นเงินสดนิดหน่อยให้ลูกติดตัวเอาไว้ ซึ่งถึงแม้ว่าลูกชายไม่เห็นด้วยแต่ในเมื่อแม่ทำไปแล้วเขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยต้องยอมรับตรงนั้นไปแม้แต่เจ็บใจแฮงก็ตามก่อนจะเข้านอนคืนนั้นสองสามีภรรยาก็คุยกันเลยต้องการให้โรซาเลียช่วยถ่ายวิดีโอตอนเขาบินให้หน่อยแต่ภรรยาก็คุยเรื่องอื่นถามเรื่องเงินมรดกของเขาหากพ่อแม่ของเขาเสียเขาจะได้รับเงินมรดกเท่าไหร่แต่สามีก็ตอบไม่ได้เพราะพ่อแม่ของเขาทั้งคู่ยังแข็งแรงอยู่เลยเช้าวันต่อมานั้นลูกๆทุกคนก็ตื่นไปทำหน้าที่เรออกไปบินฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเหมือนเดิมโรซาเลียที่ตื่นขึ้นมาก็วิ่งวนรอบบ้านดูสามีที่บินโฉบไปโฉบมาในตอนนั้นลุงไปรษณีย์ก็มาส่งจดหมายพร้อมบิลชำระต่างๆรอบนี้มาหลายบิลเลยโรซาเลียรีบเปิดดูและโทรเคลียร์ตามบิลต่างๆขอยืดเวลาในการชำระออกไปก่อนแต่ว่ามันก็มากมายมหาศาลที่เธอต้องผ่อนที่เธอต้องจ่ายค้างชำระอีกเพียบแถมมันประเดประดังเข้ามาทีเดียวหมดสายหนึ่งต่อสายหนึ่งพยายามขอร้องขยายเวลาไปเรื่อยแต่บางบิลก็ไม่ยอมจะให้ชำระภายใน2วันเท่านั้นหากไม่เช่นนั้นจะเข้ามายึดนู่นยึดนี่ในบ้านโรซาเลียที่ยอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เธอก็รับปากว่าเธอจะนำเงินไปจ่ายให้ทันเวลาให้ได้ก่อนจะพยายามคิดหาทางออกหาเงินสุดฤทธิ์สุดเดชแต่การหาเงินของเธอนั้นไม่ใช่การออกไปทำงานหรือหางานแต่อย่างใดเธอใช้วิธีลัดแบบสุดๆมาอย่างที่ทำงานของสามีเพื่อมาขอเบิกเงินของสามีล่วงหน้าแต่เจ้าของกิจการก็มองว่ามันไม่มีอะไรจะให้เบิกล่วงหน้าแล้วแถมอีกอย่างเงินเดือนของเรเขาก็เพิ่งจ่ายไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองเท่านั้นแหละโรซาเลียก็ใช้มัญญาหญิงพูดด้วยน้ำเสียงน่าสงสารบอกว่าเธออุตส่าห์คิดว่าเขาจะช่วยเธอได้แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะถึงเช่นไรเธอก็ยังรักและเคารพเขาเหมือนเดิมก่อนจะยื่นของฝากวางไว้โอ้โหพอเป็นแบบนั้นเจ้าของกิจการก็ใจอ่อนยอมให้เธอเบิกค่าจ้างล่วงหน้าของเลไปเรียบร้อยเธอเห็นแบบนั้นก็ดีดารีบเดินกลับเข้ามาทันทีปลดเสื้อคลุมออกก้มตัวลงต่ำโชว์หน้าอกหน้าใจเพื่อให้เขาไม่มีสมาธิในการเขียนเช็คพอเขียนเช็คได้เรียบร้อยเธอก็คว้าไปทันทีเจ้าของกิจการให้เธอเซ็นกำกับรับเงินแต่ว่าเธอก็เผลอไปเซ็นเป็นชื่อสามีจนเจ้าของกิจการก็สงสัยเธอเลยบอกว่าเธอแค่อยากทำเป็นลายลักษณ์อักษรประหนึ่งว่าสามีเป็นคนเบิกน่ะเจ้าของกิจการไม่ได้คิดอะไรเขาก็เลยแซวว่าดีนะเขาน่ะไม่ใช่ตำรวจพอได้เช็คเงินมาก็แวะไปทักทายสามีสักหน่อยโดยที่เขากำลังซ่อมเครื่องบินอยู่เธอพูดทีเล่นทีจริงที่เธอเพิ่งแอบปลอมลายเซ็นของเขาแต่เรที่ซื่อก็คิดว่าเธอน่ะพูดเล่นถามถึงเรื่องสัญญาที่เธอรับปากว่าเธอจะถ่ายวิดีโอให้เขาตอนที่เขาน่ะขับเครื่องบินแต่โรซาเลียที่กลัวไปขึ้นเงินไม่ทันเธอก็ขอเลื่อนออกไปก่อนทำให้สามีก็แอบน้อยใจโดยเธอก็ลองเช็คกับเขาถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วพอเห็นว่าเขาตอบผิดเธอก็มั่นใจว่าเขายังดูนาฬิกาไม่เป็นและยังคงอ่านเขียนไม่ได้จากนั้นโรซาเลียก็เตรียมไปขึ้นเงินแต่คนอย่างเธอมันต้องสุดเกินต้านจะไปขึ้นเงินธรรมดาได้อย่างไรหนี้สินเราออกจะเยอะแยะเลยเอาแว่นขยายส่องดูจนเจอช่องโหว่ของเช็คก่อนจะจัดการเพิ่มตัวเลขข้างหน้าเป็น1ตัวจากหลักพันดอลลาร์ก็เติมไปให้เป็น 10,000 ดอลลาร์แถมโชคดีเหลือเกินที่เจ้าของกิจการไม่ได้ใส่ตัวเลขเป็นข้อความกำกับเอาไว้ มันยิ่งง่ายต่อการปลอมแปลงเขียนเพิ่มเข้าไปชิลเวอร์ก่อนจะทำการใช้ step เดิมทำทีชวนเจ้าหน้าที่พูดคุยเพื่อให้เขาไม่มีสมาธิในการตรวจเช็คและมันก็เป็นเช่นนั้นเธอสามารถขึ้นเช็คได้สบายๆจากค่าจ้างล่วงหน้า 1,000 ดอลลาร์ก็กลายเป็นว่าได้ 10,000 ดอลลาร์ฟรีๆแบบที่ไม่มีใครสงสัยมีเงินไปชำระบิลและซื้อจ่ายช้อปปิ้งต่างๆได้เหมือนเดิมไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยเหมือนใครหลายสัปดาห์ต่อมาจากนั้นพ่อกับแม่ของโรซิเลียก็เดินทางจากเยอรมันเพื่อมาเยี่ยมลูกหลานที่นี่และดูเหมือนว่ายายจะขี้บ่นโคตรๆมาถึงก็บ่นบ่นโน่นก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่พอใจจนโรซาเลียก็เริ่มหน้าตึงพยายามเก็บอาการเอาไว้ไม่อยากถกเถียงกับแม่ส่วนผู้เป็นยายก็ใช้ภาษาเยอรมันเพื่อบ่นโดยที่ไม่รู้ว่าหลานทุกคนฟังรู้เรื่องเลยพากันหัวเราะคิกคักโรซาเลียที่ขับรถผ่านโบสถ์นั้นเธอก็ขอแวะสักหน่อยไปทำอะไรนะหรอคงไม่ต้องเดาเพราะว่าเธอมาสารภาพบาปเหมือนทุกครั้งรอบนี้สารภาพไปว่าเธอแอบเขียนตัวเลขในเช็คของนายจ้างสามีบาทหลวงที่ต้องมาฟังอะไรแบบนี้ซ้ำซากกับความผิดเดิมๆนั้นเขาก็หัวจะปวดแต่ก็ต้องทำหน้าที่รับฟังและสอนความผิดชอบชั่วดีต่อไปไม่สามารถไปแทรกแซงอะไรได้มากกว่านี้พอสารภาพผิดเสร็จก็สบายใจแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ต้องคิดมากให้ลูกคนที่5เตรียมมื้อค่ำต้อนรับตากับยายซึ่งดูเหมือนว่ายายกับลูกเขยไม่ค่อยถูกกันแถมลูกเขยก็ไม่สนทำตัวติ๊งตองเล่นของเล่นทำท่าขับเครื่องบินพึมพำอยู่กลางโต๊ะอาหารอยู่คนเดียวเป็นตัวของตัวเองสุดๆซึ่งระหว่างกำลังทานอาหารกันนั้นยายก็สังเกตเห็นว่าไอ้หลานคนที่สองมันเอาแต่กระดิกเท้าไม่หยุดยายที่ทนมานานก็รำคาญเลยสะกิดให้หลานหยุดสั่นขาสักทีแต่พอเผลอเข้าหน่อยมันก็สั่นขาดิกๆอีกแล้วยายเลยเตือนรอบสองแล้วอย่าให้มีครั้งที่3ก่อนจะให้ไปตำหนิหลานคนอื่นพูดตรงเกินกลัวว่าหลานฝาแฝดจะเออเหลือเหมือนพ่อโรซาเลียที่เห็นว่าแม่แรงเกินไปเธอก็เริ่มตึงบอกให้แม่เบาได้ก็เบานี่มันพื้นที่ของเธอนะบ้านของเธอมันไม่ใช่เยอรมันเหมือนที่แม่อยู่อย่างน้อยๆก็ให้เกียรติกันบ้างตาที่กลัวมีปัญหาก็เปลี่ยนเรื่องยื่นเอกสารประชาสัมพันธ์ที่เยอรมันให้ดูลูกหลานเลยส่งต่อกันไปจนไปถึงเรตาเลยบอกว่าให้เลอ่านให้ทุกคนฟังแต่โรซาเลียที่รู้ว่าสามีของตัวเองอ่านไม่ออกเธอก็เป็นกังวลเลยพยายามอ่านแล้วอ่านอีกแต่เขาก็พึมพำโอ้ตรงนี้แสงมันน้อยเกินไปมองอะไรไม่ค่อยเห็นต้องเปิดไฟหน่อยถึงจะอ่านออกในเวลาเดียวกันนั้นหลังจากที่ยายเตือนหลานชายคนที่สองให้กระดิกเท้าเตือนยังไม่ถึง10 นาทีมันก็เอาอีกแล้วยายที่ทนไม่ไหวควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยลั่นมือไปหนึ่งเปียะเท่านั้นแหละที่โต๊ะอาหารเขาเงียบกริบเลลุกขึ้นทำให้ยายก็กลัวว่าเลจะมาเล่นงานแกหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ลูกเขยตรงเข้ามาปลอบใจลูกชายตัวเองไม่ได้เข้าไปเล่นงานยายแต่อย่างใดตกค่ำวันเดียวกันนั้นหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายเข้านอนเรก็ฝันร้ายฝันว่าเขาน่ะบินอยู่แต่เขาน่ะมองอะไรไม่เห็นเลยเขาที่กลัวก็ตื่นขึ้นมาโวยวายภรรยาเลยปลอบใจแต่เขากลัวว่าตัวเขาจะตาบอดเขาก็ร้องไห้โวยวายไม่หยุดบอกว่าเขาสังเกตมาพักนึงแล้วว่าเขาน่ะอ่านอะไรไม่ออกมองไม่ชัดตาเขาบอดแน่เลยเธอที่รู้ว่าเขาน่ะแค่อ่านไม่ออกเธอเลยปลอบใจนอนโอเอสามีแต่ในเวลาเดียวกันนั้นแม่ของโรซาเลียก็มาขอเรียกตกใจมากเพราะหาตั๋วเครื่องบินไม่เจอเปิดกระเป๋าให้ลูกดูไม่รู้ตัวหายไปไหน เธอเลยบอกว่าเธอเก็บไว้ให้เองเธอใส่ตู้เซฟของเธอเพราะว่าเป็นเอกสารสำคัญเราต้องเก็บเอาไว้อย่างดีเช้าวันต่อมานั้นบิลต่างๆก็มาส่งแต่โรซาเลียที่เห็นว่าพ่อกับแม่ของเธออยู่ที่นี่เลยกระซิบบอกลุงไปรษณีย์ให้มาส่งในวันถัดไปทำให้พ่อกับแม่ก็กระซิบกระซาบพยายามจับผิดลูกตัวเองในตอนนั้นโรซาเลียก็เปิดดูเทปบันทึกที่ถามลูกสาวคนที่3ว่าวันเกิดอยากได้อะไรพยายามตั้งใจฟังและได้ยินว่าเธออยากได้คอมพิวเตอร์ก่อนจะจดบันทึกเอาไว้โทรไปเช็คราคาที่ร้านสักหน่อยโอ้โหเครื่องเป็นหมื่นเลยเหรอนี่ยังไม่รวมเครื่องพิมพ์ยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆอีกจากนั้นเราจะได้เห็นว่าโรซาเลียมาสารภาพบาปอีกแล้วนั่นหมายความว่าเธอต้องทำอะไรผิดมาแน่ๆซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเธอสารภาพว่าเธอนำตั๋วเครื่องบินของพ่อกับแม่เอาไปขายรวบรวมเงินมาซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกสาวบาทหลวงได้แต่อ้าปากค้างสุดจริงๆแม่คนนี้มาที่เรกันบ้างด้วยความที่เขาคลั่งไคล้เครื่องบินตัวเขาก็อยากให้คนอื่นอินด้วยเอาเสียงเครื่องบินที่เขาโลดโผนมานั้นมาเปิดให้พ่อตาฟังแต่คนอื่นไม่ได้อินด้วยไงฟังมันก็รำคาญหนวกหูหนวกหูแต่เรก็อยากให้พ่อตาชื่นชอบแบบที่เขาชอบถึงขนาดพาพ่อตาไปดูเครื่องบินที่เขาขับบอกตรงนั้นตรงนี้ว่ามันทำงานยังไงเขาอยู่กับมันมา25 ปีแล้วซึ่งถามว่าพ่อตาจะชอบแบบที่เขาชอบไหมมันก็ไม่ยังไงล่ะได้แต่พยักหน้างึกๆหัวเราะเอออไปงั้นเช้าวันต่อมาโรซาเลียก็เซอร์ไพรส์ลูกสาวที่ซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ให้ลูกสาวที่เห็นก็ชอบมากขอบคุณแม่ยกใหญ่แต่หลังจากซื้อคอมเครื่องนี้เธอก็สิ้นเนื้อประดาตัวต้องหาเงินกันต่อไปซึ่งก็เหมือนเดิมวิธีการหาเงินคือไม่ได้หางานทำหรืออะไรพยายามนั่งคิดหาเหลี่ยมอยู่นั่งสมาธิหาทางลัดก่อนจะปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมาฉับพลันตรงมายังคอมพิวเตอร์ของลูกว่าจะหาเงินจากมันได้หรือเปล่านะระหว่างที่กำลังนั่งง่วนอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นั้นลูกชายคนที่5ก็เห็นว่าของในตู้เย็นหมดเกลี้ยงเลยตะโกนถามแม่ด้วยความแปลกใจที่แม่ไม่ไปช้อปปิ้งส่วนบาทหลวงก็แปลกใจมากที่วันสองวันมานี้โรซาเลียไม่มาสารภาพบาปแปลกจังที่ไม่ได้ทำอะไรผิดจริงไหมน่ะส่วนเรตัวเขาที่กังวลเรื่องดวงตาคิดว่าตาตัวเองไม่ดีก็พยายามอ่านพยายามหาแสงสว่างเผื่อว่าจะอ่านออกแต่ก็แบบเดิมเขาอ่านไม่ได้เลยกลัวว่าตัวเองจะตาบอดเข้าไปใหญ่เช้าวันต่อมานั้นโรซาเลียก็มีแผนการบางอย่างมานั่งคุยกับลูกขณะใช้คอมพิวเตอร์ถามการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ที่ลูกสาวทำงานให้โรงสีเอางานกลับมาทำที่บ้านส่งงานผ่านเครือข่ายแต่ทุกอย่างต้องเข้ารหัสของบริษัทเท่านั้นแหละโรซาเลียก็อยากรู้ว่าแล้วรหัสมันคืออะไรบริษัทเป็นคนตั้งให้หรือเราเป็นคนตั้งเองเธอเลยบอกว่าเราตั้งเองและให้แม่ลองทายดูสิว่ารหัสของเธอน่ะคืออะไรโรซาเลียที่ทายรอบเดียวก็ตอบถูกว่าลูกต้องใช้รหัสคำว่าลิฟลี่เป็นฉายาของพ่อแน่เลยซึ่งเธอก็งงว่าทำไมแม่ถึงทายถูกแม่บอกทันทีว่าเพราะพ่อเป็นที่รักของเราทุกคนยังไงล่ะหลายวันต่อมาจากนั้นเราจะได้เห็นว่ากิจกรรมของบ้านนี้เปลี่ยนไปจากปรุงอาหารกินหรูหรากลายเป็นสั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดมากินลูกชายคนที่5ที่อยากเป็นเชฟก็ไม่ได้ปรุงอาหารเพราะแม่ไม่ได้ไปช้อปปิ้งทำให้ตัวเขาก็สังกะตายพอเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปโรซาเลียก็ไม่สบายใจ มาปรึกษาบาทหลวงในรอบสัปดาห์ได้บอกว่าเธอรู้สึกผิดมากเพราะว่าเธอไม่ได้ไปช้อปปิ้งไม่ได้มีอาหารดีๆให้ลูกกินได้ยินเช่นนั้นบาทหลวงก็ตกใจถามทันทีว่าแล้วแบบนี้ลูกๆของเธอกินอะไรกันล่ะแต่ที่ไหนได้ลูกของเธอกินพิซซ่าทุกมื้อแม้ไม่ได้ปรุงอาหารเหมือนเคยแต่เธอก็ไม่ได้ปล่อยให้ลูกอดบาทหลวงเลยสอนว่าการที่เธอไม่ได้ช้อปปิ้งหรือซื้อของแพงๆเข้าบ้านนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอทำบาปอะไรซึ่งตั้งแต่นั้นมาโรซาเลียก็จดจ่ออยู่คอมพิวเตอร์บิลต่างๆมาส่งก็ไม่รับให้แม่เซ็นรับให้แทนจนแม่ก็ได้เห็นบิลมากมายที่ส่งมาทวงหนี้ลูกสาววันๆโรซาเลียไม่ทำอะไรนอกจากนั่งหน้าคอมของลูกซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีเป็นอย่างมากเพราะวันนี้เธอมาสารภาพบาปเล่าให้บาทหลวงฟังว่าสิ่งที่เธอกำลังทำนั้นมันมีความผิดใหญ่หลวงเป็นอย่างมากหลังจากที่เธอแอบเข้าเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทลงสีลูกสาวได้เธอได้เห็นไฟล์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายถึงงบประมาณก่อนจะเล่าเรื่องระบบต่างๆระบบสินเชื่อระบบเบิกจ่ายเธอเห็นไฟล์เหล่านั้นทั้งหมดและเธอเจอไฟล์บางอย่างที่เธอสามารถเข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องระบุตัวตนด้วยซ้ำตัดกลับมาที่บ้านวันๆโรซาเลียไม่ทำอะไรนอกจากจดจ่ออยู่กับคอมพิวเตอร์แอบใช้คอมของลูกสาวคนที่3โดยที่ลูกสาวก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแถมเธอไม่ค่อยสนใจเรื่องช้อปปิ้งลูกเจ็บลูกป่วยก็ไม่สนใจพ่อกับแม่นั่งหงอยก็ไม่สนเอาตัวเองอยู่หน้าคอมอย่างเดียวพอถึงเวลาตกค่ำก็จะออกมาโบสถ์เพื่อมาสารภาพบาปทุกวันซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นถึงขนาดไปสารภาพบาปต่อหน้าเล่าเรื่องการกระทำของเธอที่เธอทำอะไรลงไปแต่ขอให้บาทหลวงเก็บเป็นความลับด้วยแน่นอนว่าบาทหลวงมีสัจจะพอเขายินดีรับฟังแต่ขอเตือนก่อนว่าหากเป็นเรื่องของความผิดกฎหมายเธอก็ต้องรับผิดชอบในการกระทำของเธอด้วยจากนั้นภาพก็ตัดไปที่บริษัทโรงสีที่ลูกสาวของโรซาเลียทำงานอยู่ดูเหมือนว่าที่ออฟฟิศพนักงานเริ่มเห็นความผิดปกติเกี่ยวกับการขายหุ้นอะไรทำนองนั้นส่วนตัวต้นเรื่องก็จัดการทุกอย่างแถมไม่มีใครจับได้นั่งชิวเวอร์อยู่หน้าคอมพอตกค่ำก็มาเล่าความผิดให้บาทหลวงฟังว่าเธอปลอมแปลงเอกสารเธอเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นสวมรอยชื่อคนอื่นปลอมแปลงเอกสารต่างๆรวมไปถึงแอบใส่จำนวนตัวเลขเพิ่มเงินเดือนให้ลูกสาวด้วยจนบาทหลวงที่ฟังก็อ้าปากค้างเลยระหว่างที่ภรรยาลาลิกลาลีได้เงินมาโดยมิชอบผู้เป็นสามีก็เศร้าอยากจะเข้าไปตรวจตาที่คลินิกอยากรู้ว่าทำไมเขาอ่านไม่ออกแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเดินหงอยออกมาอยู่ดีก่อนจะมานั่งสังกะตายที่ร้านในตอนนั้นบาทหลวงก็มาที่นี่พอเห็นเรปุ๊บก็เข้ามาทักแม้ว่าบาทหลวงจะรู้เรื่องความผิดบาปของโรซาเลียก็จริงแต่บาทหลวงไม่ได้แพร่งพรายออกไปเดินเข้ามาแซวเรแม้ทำงานหนักขนาดนี้เอาเงินเก็บไปไว้ไหนหมดเลที่ซื้อก็บอกออกไปว่าเขาให้โรซาเลียเก็บไว้โรซาเลียบริหารเงินได้เก่งมากๆซึ่งดูเหมือนว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีงานจ้างเท่าไหร่ทำให้เครียดและกดดันเข้าไปใหญ่ส่วนภรรยาก็นั่งหน้าคอมเหมือนเดิมในเวลาเดียวกันนั้นเราจะได้เห็นว่าแม่ของโรซาเลียเริ่มสงสัยเพราะวันนี้ก็ใกล้ถึงวันที่ต้องเดินทางกลับเยอรมันแล้วทำไมลูกสาวไม่เอาตั๋วมาคืนสักทีเลยตัดสินใจไปรื้อค้นห้องของลูกและได้เห็นห้องแห่งความลับพร้อมกล่องปริศนาที่โรซาเลียแอบทำการมิจฉาชีพปลอมแปลงเอกสารต่างๆแต่ผู้เป็นแม่ที่รู้ความจริงแล้วก็เก็บงำเอาไว้รอดูซินางลูกสาวตัวดีมันจะพูดแบบไหน ส่วนโรซาเลียก็ได้เห็นว่าสามีเดินเศร้ากลับบ้านเธอเลยปลอบใจตัวเขาที่กลัวมากว่าเขาจะตาบอดกลัวจะมองอะไรไม่เห็นเลยระบายให้ภรรยาฟังซึ่งเธอก็รับปากว่าเธอจะพาเขาไปตรวจและขอให้เขาไม่ต้องกังวลอะไรเขาแค่ทำหน้าที่ทำตามความฝันตัวเองก็พอหากอยากบินที่สูงก็บินไปส่วนภาคพื้นดินเธอจัดการเองวันต่อมานั้นโรซาเลียก็ทำตามที่รับปากด้วยการไปถ่ายวิดีโอตอนที่สามีเนี่ยบินอยู่โดยมีพ่อกับแม่ของเธอมาดูด้วยแต่ระหว่างถ่ายทำอยู่นั้นแม่ก็ทนไม่ไหวพูดเรื่องตั๋วเครื่องบินออกไปแต่โรซาเลียก็บ่ายเบี่ยงไม่อยากพูดเรื่องนี้อ้างว่ายังมีเวลาอยู่แม่ขึ้นเครื่องตั้งบ่ายโน่นเดี๋ยวเธอจัดการให้แต่ด้วยความที่แม่รู้ความจริงแล้วไงเลยบ่นยาวเป็นหางว่าวก่อนจะเริ่มมีปากเสียงกันแม่เล่าเรื่องที่เธอโกหกและพฤติกรรมต่างๆที่เธอซ่อนไว้ในห้องนั้นบอกว่าแกรู้ความจริงหมดแล้วที่เธอปลอมลายเซ็นปลอมเอกสารมากมายได้ยินเช่นนั้นโรซาเลียก็นิ่งและโกรธมากด่าทอที่แม่สารแนอยากรู้อยากเห็นซึ่งมันก็แรงมากจนแม่ลั่นมือใส่เธอไปหนึ่งทีแต่ในตอนนั้นเรก็เดินเข้ามาและเห็นจังหวะที่แม่ยายตบเมียของเขาแต่สภาพของเขานั้นเนื้อตัวมอมแมมน่ากลัวเดินตรงเข้ามาในบ้านแม่ยายที่เห็นก็ตกใจกรี๊ดดังลั่นรีบหาที่หลบกลัวเรโกรธที่ตบเมียของเขาแม่เลยเรียกสามีเข้ามาปกป้องและเขาที่เสียใจมากก็ร้องไห้โฮเขาอ่านไม่ออกเขาบังคับเครื่องบินผิดเขาทำลายมันจนสิ้นซึ่งเรก็ร้องไห้เสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตั้งแต่นั้นมาโรซาเลียก็เครียดพยายามหาวิธีทำอย่างไรให้ครอบครัวกลับมามีความสุขได้อีกครั้งกระทั่งในวันถัดมานั้นลุงไปรษณีย์ก็นำเอกสารมาส่งเหมือนทุกครั้งเธอทุกข์ใจมากเล่าเรื่องหนี้สินต่างๆออกไปบอกว่าเธอกำลังทำลายครอบครัวของเธอได้ยินเช่นนั้นลุงไปรษณีย์เลยพูดออกมาว่าแกเนี่ยเคยได้ยินว่าหากเราเป็นหนี้100,000 ดอลลาร์นั่นเป็นปัญหาของเราแต่หากเมื่อไหร่ที่เราเป็นหนี้ล้านดอลลาร์นั่นเป็นปัญหาของธนาคารเท่านั้นแหละโรซาเลียก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างจัดการเดินทางไปต่างเมืองมาในมาดคุณนายไฮโซนัดเจอนายธนาคารที่นี่โดยจากที่เธอเข้าไปแทรกแซงหุ้นเรื่องการเงินของโรงสีนั่นพร้อมปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงตัวตนทุกอย่างประหนึ่งว่าเธอเป็นหุ้นส่วนของโรงสีต้องการมากู้เงินธนาคารประมาณ2ล้านเหรียญเพื่อนำไปลงทุนเปิดบริษัทโน่นนี่ซึ่งด้วยความที่เธอเป็น118มงกุฎก็เหลี่ยมจัดพูดจาอย่างแยบยลเอกสารก็มีความน่าเชื่อถือปลอมแปลงมาอย่างดีแถมไม่เกี่ยงด้วยหากธนาคารจะคิดดอกเบี้ยสูงๆพอเจอคำนี้เข้าไปธนาคารก็หวานหมูเลยดีได้ดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้นเป็นใครจะไม่ปล่อยกู้แต่หารู้ไหมว่าโรซาเลียไม่มีหุ้นส่วนไม่ใช่นักธุรกิจแต่อย่างใดก็ในเมื่อธนาคารอยากกินดอกเองก็เลยพลาดปล่อยกู้ให้มิจฉาชีพ2ล้านดอลลาร์ชิวๆและแน่นอนว่าทุกครั้งที่ทำความผิดเธอก็ต้องมาสารภาพบาปบาทหลวงที่ฟังก็ร้องไห้ดังลั่น2ล้านดอลลาร์เนี่ยนะโอ้ my god โรซาเลียเลยบอกทันทีว่าเธอรู้ว่าเธอน่ะบาปโกหกแต่งเรื่องเธอปลอมแปลงเอกสารแต่เธอไม่ได้ผิดนะก็ธนาคารอยากโลภเองอยากกินดอกเบี้ยของเธอและเธอจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากเงินก้อนนี้ซึ่งวันนี้ก็ประจวบเหมาะมากเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของเรพอดีเธอจัดงานวันเกิดให้สามีโดยเราจะได้เห็นว่าเรกลายเป็นคนใส่แว่นและยอมรับว่าตัวเองตาไม่ดี ยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอ่านไม่ออก ส่วนลูกชายคนที่5ก็ทำเค้กให้พ่อทำรูปเครื่องบินลงไปด้วย ก่อนที่โรซาเลียจะทำการเซอร์ไพรส์สามี ที่เธอซื้อเครื่องบินให้สามีกลับไปโลดแล่นในท้องนภาอีกครั้ง บอกกับเขาว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่มีหนี้สิน เราจะเปิดบริษัท เธอจะทำให้เขาได้เป็นหัวหน้าคน ไม่ต้องเป็นลูกจ้างของใครอีกแล้ว ต่อมาเราจะได้เห็นท่าทีของบาทหลวง ที่ฟังการสารภาพบาปด้วยความจอสระอึ้งเพราะโรซาเลียสารภาพว่าเธอทำการปลอมแปลงตัวตน และทำแบบนี้อีก3ครั้ง ไปกู้เงินธนาคาร3ที่ และตอนนี้เธอสามารถซื้อเครื่องบินได้3ลำ เปิดบริษัทรับจ้างพ่นยา ก่อนจะโชว์แบบจำลองอาณาจักรของเธอในอนาคตที่เธอจะขยับขยายต่อไป โดยตอนนี้เราจะได้เห็นว่าธนาคารเธอประสาทแดกในการตามตัวตนหญิงที่ปลอมแปลงเอกสาร แต่หารู้ไหมว่าหญิงคนนี้มีแผนการใหม่อีกแล้ว เพราะว่าเธอจะหอบเงินล้านหนีไป พาครอบครัวย้ายถิ่นฐานไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ แจ้งให้บาทหลวงฟังเป็นคนแรก ก่อนจะบริจาคเงินเพื่อซื้อระฆังอันเบอเร่อตั้งผงาดอยู่หน้าโบสถ์ประทับตา ผู้บริจาคนางโรซาเลีย ที่ได้หอบเงินล้านหนีไปลอยหน้าลอยตา ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง อย่าไปแสวงหาอะไรที่ไม่ใช่ของเรา เพราะความโลภเราจะสูญเสียซึ่งความสุข และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 5.7 ดาว และหากว่าชอบ ก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป